Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best?
ยินดีต้อนรับสู่ AT Channel นะครับ กับผม A ครับ ผมชื่อ A นะครับ นี้ผมจะมาสอนใช้งานแล้วก็สอน modify เจ้าคลื่นเสียงตัวนี้นะครับ โลกคลื่นเป็น beat แนว trap trap nation trap อะไรพวกนี้นะ คนใช้บ่อยอันนี้ใช้บ่อย แล้วก็ผมรู้ว่าทุกคนอ่ะอยากให้มันเป็นดอกแนว trap nation ที่แบบ beat ขึ้นสวยๆแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมจะสอนทำเอง อันดับแรกเลยครับ มาที่ Audio ตัวหลักเลยครับไอเนี้ยเช็คที่อันแรกก่อนเนี่ยให้เป็นสเปกตรัมที่ 2 นะครับ อันนี้ Audio Capture ตัวนี้ตั้งไปที่ 150ถึง160 นะครับ อันนี้มันเป็นอันนี้เดี๋ยวอันนี้จะมีจะได้ใช้งานในภายหลังจำนวนตรงนี้ปล่อยเป็น 199 เท่าเดิมนะครับ ภาพสะท้อนปกติปิดไปเลยนะครับขออนุญาตเปิดเพลงก่อนนะครับ อันนี้เป็นการบล็อก อันนี้ปิดไปเลยนะครับ ปิดที่เหลือศูนย์ไปเลย smooth ถ้าเป็นอันแรกปรับให้เป็นที่ 2,000 ก่อนครับ 2,000 หรือ 2.00 นั่นแหละครับ แต่ผมจะขอเรียกเป็นหน่วยเป็นพันนั่นแล้วกันนะครับ อันนี้ปรับให้เหลือ 1 ครับ ปรับตัวนี้ลงมาครับ นี่คือความแข็งแรงทั้งหมดนะครับ ถ้าปรับน้อยก็จะแรงครับ ถ้าปรับเยอะก็จะ น้อยครับ มันจะสลับกัน ปรับให้เหลือสัก200 300 อันนี้ปรับ ให้เหลือ100นะครับ อันนี้ปรับเหลือ0ไปเลยครับ เดี๋ยวส่วนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เราจะได้มาแต่งอีกอยู่ อันนี้เฮิร์ตต่ำสุด การอ่านเฮิร์ตต่ำสุดนะครับ ปรับให้ลงศูนย์ไปเลยครับ อันนี้การอ่านเฮิร์ตสูงสุดให้ปรับไปที่500ครับ อันนี้ Linear Factor ครับ ปรับ 1,000 นะครับ ถ้ายิ่งปรับน้อยมันก็จะดูใหญ่ๆอย่างนี้ เนี่ยมันก็เป็นการอ่านเฮิร์ตที่ไม่สุด ถ้าปรับเยอะก็จะ อ่านสูงหน่อย ไอเนี้ยปรับให้ไปเหลือ900 900หรือไม่ปรับก็ได้นะครับ beat นี่ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขทีหลังครับ มาทีนี้แล้วก็ เสร็จแล้วกับ Audio ส่วนบนนะครับ กลับมาที่เจ้าบาร์ของเราก่อน เนี่ย แล้วก็เลือกช่องสุดท้ายนี่นะครับ Softness นี่แนะนำให้เป็น 0 1 หรือ 2 นะครับ ผมจะแนะนำให้เป็น 2 หรือไม่ก็ 1 เพราะว่ามันจะได้ดู เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลัง อันเนี้ยปรับค่าเนี่ยให้เหลือ 2 เท่ากันหมดทุกตัว ค่าความ delay นี่ปิดไปเลยครับ อันนี้เราจะไม่ใช้นะ ถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่แล้วเราไม่ใช้แล้วครับ ปรับ softness ให้เหลือ 2 เท่ากัน ปรับ delay เป็น 0 delay เป็น 0 softness เป็น 2 ทีนี้มันก็ยังจะเกินกันอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยเรามาดูตรงนี้ความแรงของมันนี่ ปรับมันเท่ากันครับ อันแรก 3,500 อันที่2 3,500 อันที่3ก็เป็น 3,500 เท่ากันครับ เห็นไหม เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังจะดูมืดดำอยู่ ทีนี้เรามา Copy ตัวนี้ครับ Copy จุดนี้ Copy วางตรงนี้ครับ แก้ไขตรงนี้ครับ ลดลงทีละ10ครับเหลือเป็น50ความ smooth ลดลง200ครับ เป็น 1,800 แล้วเรามาแก้ที่บาร์ อันนี้เท่าเดิมครับ ปรับเนี่ยให้เป็น2 การอ่าน audio นี่ครับ อันนี้ที่1อันที่2ถึง2ตรงนี้ปึ๊บแล้วก็กดอันที่2ตรงนี้ อันนี้เราสามารถกดไว้ก่อนเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น3นี่ก็เปลี่ยนเป็น4นะครับ Audio Index นี่ อันนี้ก็อันที่5ครับ ถ้ามันมีสุดแค่4กดเพิ่มได้ครับ5แล้วก็แค่ Copy วางไปเรื่อยๆ อันที่3นะครับ ลดลงทีละ10เป็น40ลดลง200ตรงความ smooth เป็น600ก็ไม่ครับ ความ smooth ลดก่อนเลยครับ เป็น1,400ลดไปอีก10ก็เป็น30อันนี้4แล้วครับ อันต่อไปอันสุดท้ายอันที่5ลดเหลือ20ครับ จาก 1,400 เป็น 1,200 ครับ
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light this shit up. Let's go!
นะครับนี้เรามาปิด beat กันครับ ปิด beat นี่ปิดให้หมดเลยครับ เนี่ยปิดให้หมดเลย ไม่ต้องเหลือไว้นะครับ ปิดให้หมดนะครับ ตรง beat ตรงจุดตรงบาร์ของเราด้วยครับ ปิดเลยครับ ปิดทั้งหมดแล้วนะครับ ปรับไปตรง nothing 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 เนี่ยก็จะได้แบบนี้มา
Make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light this shit up.
เราจะไปทำให้ไอ้เจ้าคลื่นเสียงเรามันเป็นสะท้อนนะครับ เรามากดที่กดบวกตรงนี้นะครับ กดบวกด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับ กดเพิ่ม corporation ไปครับ แล้วเราก็ย้ายไอ้เจ้านี่ลงมาครับ เนี่ยนะ เราผมใส่ตัวเลขก่อนนะกันลืมนะครับ 3 อันนี้เป็นตัวพื้นหลังโลโก้เรานะครับ เดี๋ยวนะครับ เราโลโก้เป็นที่2นะครับ เอ้ยอะไรอะไรอะไรแน่ เดี๋ยวมากันเลย Composition 2แล้วตัวนี้มาด้วย ทางนี้มันก็จะไม่มีอะไรโชว์นะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปโชว์ขึ้นที่ Final Composition ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาเพิ่มนี้ครับ Mirror Effect นะกดไปเลือกที่ 1 ปกตินะครับ เดี๋ยวขอย้ายก่อน เดี๋ยวนะอันนี้โลโก้เรานะ เพิ่มมา โลโก้นะ โลโก้ ขออนุญาตหาโลโก้แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ยังไม่มีอะไรโชว์นะครับ มันสะท้อนตรงนี้ กดตรงนี้ครับ เนี่ย เบลอ มันอ่านว่าเบลอนะครับ <laughs> Perfect เปลี่ยนค่าตรงนี้มาให้เป็น Composition ที่3 3 ทีนี้ ก็เสร็จแล้วครับ อีกนิดเดียว 4 กดเพิ่ม Image มาครับ เลือก Composition ที่ 2 ครับ กดเปลี่ยนเป็น P นะครับ เป็น P ทีนี้ก็ ด้านบนครับ ให้เพิ่ม Image อีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวผมขอปิดตั้งค่าเซตค่า Image ให้เป็น Original ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้น สีด้วย บีดตรงนี้ด้วย ปิดไปเลย ให้เรามาเลือก Composition สุดท้าย ที่เราโยงไว้นะครับ 4 ปึ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าบีดยังไม่ขึ้น บีดยังไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยให้มากดตรงนี้ บีดตรงนี้นะครับ เห็นไหม บีดขึ้นแล้ว ทีนี้เราก็มาปรับความแรงของมัน ความแรงของมัน ปรับให้มันเท่ากันทั้งบนทั้งล่างเลย ไอ้จุดเนี้ย ปรับให้นิดหน่อยนะครับ มันจะได้รีเร็ว นะ
Fucking listen, 'cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, 'cause this world is unforgiving.
เสียงเพลงเห รอ Neffex I need your bed
You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions. Don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions. Yeah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.
เดี๋ยวก่อน background แป๊บเลยเปิด background ACKGROUND background นะ ขออนุญาตเลิก background แป๊บหนึ่งนะครับ เลิก background เสร็จแล้ว มาเปลี่ยนที่ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรง beat ขึ้นตรงนี้ เวลา beat ขึ้น ภาพมันจะดูเข้มขึ้นนะครับ ปรับสีตรงนี้ได้ตามใจครับ นี่ไปเพิ่มให้ชัดๆไปเลย แล้วก็เราจะมาเพิ่ม
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
แน่ไม่ มาเพิ่มนี้ก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่น เพิ่มนี้ก่อนครับ พลาสติก particle ก็คือตัวด้านหลังนั่นแหละ ไอตัวเนี้ยปรับให้เป็น pre ทุกครั้งนะครับ ไอ particle ตัวเนี้ยผมจะขอย้ายมาด้านหลัง ไม่สิ ผมขอเอาเป็นช่องใหม่เลย มันจะได้ดูสวยนะครับ ย้ายไป5นะครับ แล้วก็คัดลอก blur effect เรานะครับ แก้ไขตัวเลข ลากขึ้นไปไว้ด้านบน เอามาไว้ด้านหลัง image ตัวนี้นะครับ ก็ไอ้ blur effect นี้ตั้งค่าไปที่ 5 ครับ 5 นี่นะ เราก็ เพื่อจะทำให้ไอ้หน้าของเรามันสวยนะครับ ก็จะเลยต้อง เอ๊ะมันไม่สวยให้เลย แหม เดี๋ยวนะ ขอทดสอบแป๊บนึงนะครับ นะครับ มาแก้ไขจุดนี้ให้มันดูใหญ่ขึ้น เพิ่มขนาดของมันตรงนี้นะครับ แสงมันยังมืดๆอยู่เลย เห็นไหมครับ แบบนี้ตรงนี้ เป็น add มันจะดูใสขึ้น สามารถเปลี่ยนสีของมันได้จุดนี้ จะสุ่มสีม่วงให้เลย เรียบร้อย ทีนี้ ก็เสร็จสิ้น
Oh, I'ma light the shit up.
แล้วครับ
Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Let's go!
ผมรู้สึกว่า อันนี้มันเร็วไปไหมครับ ถ้ารู้สึกว่าเร็วไปมาแก้ไขตัวนี้ครับ นี่นะครับ บีดตัวนี้นะครับ ลดลงครับ ลดลงให้ช้าครับ เหลือ500พอครับ ไอ้นี้ลดลงนิดหน่อยครับ ไอ้เนี้ยมันคือ speed แล้วก็อันนี้คือ speed random มันคือมันจะสุ่มความเร็ว มาให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายที่หลัง นะแล้วมา test กันอีกรอบครับ
That's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
I can never get attached. When I start to feel I am attached. Somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not how you From me, I just want some company.
Why you always in the mood? Why you always in the mood? Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So why you tryna pay your love on the regular? When you could be blowing up just like my cellular. I will never let a shorty go and set me up. Only thing I need to know is if you wet enough. I'm talking slick back, kick back, gang sipping 40s. You keep playing another day with your shawty. Mismatch bitch, that was wet boy, you know me. Got a lot of love, but you better save it for me.
We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be a victim.
Why you always in the mood? Why you always in the mood? Why you always in the mood?